สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มาพบกันในเกม heartwood online ครับผม ตอนนี้ก็คือ status ของผมที่ผมอัพลง ลงไปที่ Attack Power ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็มาดูกัน คือผมจะไปตีมอน สักตัวหนึ่ง ชุดที่สวมใส่ผมยังไม่ได้ใส่ชุดเลเวลสามสิบนะครับผม จะใส่เป็นชุดเลเวลยี่สิบ ตามนี้ครับผม อาวุธที่ใช้ก็จะเป็นดาบส่วนโล่ก็จะเป็นเลือดครับผม มาดูกันที่ตีค้างคาวครับผม การทดสอบของผม ผมจะตีค้างคาวเลเวลสามสิบห้า สามสี่ ทดสอบกันที่ค้างคาวเลเวลสามสิบห้าครับผม เริ่มกันเลย มาตี อือนะครับ ก็จะประมาณนี้ อีกสักตัว หาตัวที่เลเวลสามสิบห้า เอาแบบทีละตัว อันนี้มันจะวิ่งมาหาเรา นี่ครับผม ใช้ skill skill สอง ปัง ไปโดนอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ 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 ก็จะแบบนี้ ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมา ผมจะ reset ผมมีแต้มทั้งหมด หกสิบแปด แต้มนะครับผม ผมจะลง critical ทั้งหมดเลย ไป จัดไป แล้วมาดูว่าผลจะเป็นยังไงนะ โอเค เท่ากับว่า critical หกร้อยสิบแปด นะครับผม ดูอัตราการติดคริจะเป็นยังไง เลเวลสามสิบห้า ตัวไหน ตัวนี้โดนกระดูก อืม หายากเนาะ มีสามสิบสี่ครับ สามสาม สามสี่ เอานะ ตัวนี้นะ เอ้ย พลาด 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 เอาครับ หาค้างคาวเลเวลสามสิบห้า เจอแล้ว มา ยิงก่อน ปึ๊บ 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 ไม่ไหว ปึ๊บ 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 ดูนะ ประมาณนี้ ครับผม ต่อไป รีเซ็ตอีกรอบ เปลี่ยนเป็น ดอทเลยครับผม จัดหมดเลย เจอละ โอเค ต่อไปผมจะทดสอบลงที่เลือดทั้งหมด ประมาณนี้ ครั้งนี้ลงเลือดเด้งครับผม เรียบร้อย ก็สรุปได้ว่า คราวนี้ผมจะมาลง Attack Power ครึ่งหนึ่ง ก็คือ สามสิบสี่ แล้วก็ดอท สามสี่ ก็โอเคนะครับผม ผมคิดว่า status ไม่จำเป็นต้องลง dodge ก็ได้ ลง Attack Power ไปเต็มๆ ยาวๆ โจมตีแรงแล้วก็จบเร็วดีกว่า แต่ถ้าไปเป็นกลุ่มปาร์ตี้ ผมคิดว่า ตามส่วนตัวนะ ผมคิดว่าเด้งเลือด เลือดเด้ง สักหน่อยนึง แล้วก็มี Attack Power เต็มๆ ผมว่าโอเคสุด เพราะว่าเราจะได้ฟื้นเลือดได้เร็ว หรือไม่ก็หัวใจเยอะๆ ให้เลือดเยอะดีกว่า นะ สรุปแล้วก็ประมาณนั้นครับผม ส่วนผมขอเล่น status นี้แล้วกัน คือ Attack Power ครึ่งหนึ่ง Dodge ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าผมพยายามจะทำชุดที่ชุด rogue ครับ ชุด rogue โดยตรง ผมพยายามทำชุด rogue โดยตรงเป็นโต๊ะเครื่องหนังครับผม ที่ได้ค่า dodge เพิ่มขึ้น ซึ่งเท่าที่สังเกตดูก็คือ dodge มันก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง อัพไม่อัพ มันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างอยู่ดีครับผม นั่นแหละ มันก็เลยไม่ค่อยส่งผลอะไรมากมายครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่